สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีเชื่อมโปรเจคเตอร์รุ่น ULTRA นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดฝาโปรเจคเตอร์ใส่ฐานรีโมทให้เรียบร้อยนะคะ และถ้าใครเปิดมาแล้วไม่ชัดไม่ต้องตกใจนะคะ สามารถปรับปุ่มสีดำๆหมุนเพื่อปรับโฟกัสได้เลยค่ะ ต่อมาการเชื่อม Wi-Fi เราสามารถกด Setting Wi-Fi แล้วก็สามารถเลือก Wi-Fi บ้านหรือจะเป็น Hotspot ก็ได้เลยค่ะ พอเราเชื่อม Wi-Fi เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถกดเลือกแอปพลิเคชันที่เราอยากดูได้เลยนะ อย่างรอบนี้นี่มันก็จะกด Netflix ค่ะ พอขึ้นหน้าแบบนี้ยังไม่ต้องกดอัปเดตนะคะ สามารถกด Sign in ที่ปุ่มด้านขวาบนได้เลยค่ะ ต่อมาจะเป็นวิธีการเชื่อมกับมือถือค่ะ เรากดไปที่แอปเลือกตัว Wi-Fi Display นะคะ แล้วก็ไปที่มือถือเราค่ะ โหลดแอปที่ชื่อ Miracast จาก App Store มานะคะ ข้อควรระวังนะคะ ตัว Wi-Fi ที่โปรเจคเตอร์เชื่อมกับ Wi-Fi ที่โทรศัพท์เชื่อมเนี่ยจะต้องเป็นสัญญาณเดียวกันเท่านั้นนะคะ แล้วทีนี้เราก็กด Connect ได้ตามในวิดีโอนี้เลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนใครที่อยากจะโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมเนี่ยสามารถกดเข้าไปที่ Google Play นะคะ Sign in แล้วก็โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้ตามสบายเนี่ยก็สามารถเชื่อมลำโพงบลูทูธได้ด้วยนะคะ
และรุ่นนี้เลย
โดยกดเข้าไปที่
ค่ะ
Setting แล้วก็ Bluetooth ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรสามารถ ดี เอ็ม มาถามได้เลยนะ
ยิงยิงแบบ น่าจะยิงเยอะมากเลยอ่ะฉันเจอเขาทุกวัน
อืม